กับเวลาที่ยาวนานที่สุดเท่าที่ผมเคยรอที่สนามบินเลยนะ 9 ชั่วโมง ตรวจโควิดครั้งที่ 4 นะครับ ต่อเนื่องกันภายใน 3 สัปดาห์กว่าๆ ไม่มีอาหารบริการนะ ไม่มีคน ไม่มีคนเลย
พี่อยากซื้ออะไรพี่อันนี้ต้องซื้อให้ทุกอย่าง ทุกอย่าง
มาลุ้นกันนะครับว่าเรามีบัตรวัคซีนแล้ว เราจะได้ลดการกักตัวไหมนะฮะ ลดไหมฮะ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่แดนเนรมิตนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ USA เช่นเคย อยู่ที่สนามบิน JFK นิวยอร์กครับผม กำลังจะนั่งเครื่องนะครับ กลับเมืองไทยแล้ว ต้องบอกว่าทริปนี้นะฮะ ผ่านไปเร็วมาก 2 สัปดาห์นิดๆนะฮะ ก็กลับบ้านกันแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการกลับบ้านของเรา ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ฮะ เพราะว่าตามกฎตอนนี้นะฮะ ก็ยังต้องกักตัว 14 วันนะครับ หลังจากที่ถึงเมืองไทย ถึงแม้ว่าเราจะมีใบฉีดวัคซีนแล้วก็ตามนะครับ อันนี้ก็ต้องทำตามกฎกันนะครับ พูดถึงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินเนี่ย เรากำลังจะนั่ง flight นี้นะครับ จาก JFK เนี่ยไปลงอาบูดาบี แล้วก็อาบูดาบีนะครับกลับกรุงเทพขามานะฮะเรามาทั้งหมด 3 ต่อนะ มันก็เลยกลายเป็นว่า 33 ชั่วโมง ขากลับเนี่ยเราเหลือแค่ 2 ต่อเท่านั้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับ flight นี้คือ เนื่องจากตอนนี้ flight มันมีจำกัดมากนะฮะ การที่เราจะให้เวลามันต่อกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมาก เราเลยจะต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่อาบูดาบีเนี่ยกับเวลาที่ยาวนานที่สุดเท่าที่ผมเคยรอที่สนามบินเลยนะ กับการเปลี่ยนเครื่องคือ 9 ชั่วโมง โอ้โห เริ่มต้นอย่างแรกเลย เราจะขึ้นเครื่องไปไม่ได้ ถ้าเราไม่มีผลตรวจโควิดนะครับ ซึ่งจะต้องเป็นผลที่ตรวจภายใน 72 ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่องด้วย เพราะฉะนั้นมาถึงแล้วเราจะต้องไปที่ Terminal 1นะครับ เพื่อที่จะไปตรวจโควิดกันก่อนครับ ซึ่งมาถึงนะครับเราต้องมาที่ COVID-19 PCR testing นะครับ ตรงนี้จะมีค่าใช้จ่ายคนละ 220 เหรียญนะครับ ประมาณ 7,000 บาทนะครับ แล้วเราก็จะต้องกรอกข้อมูลทั้งหมดตรงนี้ แล้วก็จ่ายออนไลน์ พอจ่ายออนไลน์เสร็จเราก็ต้องเดินไปทางนู้นนะครับ เพื่อที่จะไปทำ test แล้วก็รอผลอีก 1 ชั่วโมง เน้นย้ำนะครับว่าต้องเป็น PCR ต้องเป็น PCR จะชัวร์กว่า เพราะว่าบางที่บางประเทศเขาไม่รับแอนติเจนนะ และนี่ก็คือการตรวจโควิดครั้งที่ 4 นะครับผมต่อเนื่องกันภายใน 3 สัปดาห์กว่าๆนะ 20 กว่าวันเนี่ยผมตรวจไป 4 รอบ <laughs> จิ้มจมูกกันสนุกเลย และผลก็ออกมาแล้วนะครับ หลังจากผ่าน 1 ชั่วโมงเป็น negative หลังจากได้ผลตรวจเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ Terminal 1นะครับ เราก็ต้องนั่งรถไฟไปต่อที่ Terminal 4นะครับ เพื่อที่ไปเช็คอิน และเดี๋ยวก็เตรียมตัวเดินทางกันครับ และเราก็มาถึงนะครับเคาน์เตอร์เช็คอินโอ้โห กับสัมภาระนะฮะ ที่ต้องบอกเลยว่ามหาศาลจริงๆครับสำหรับกลุ่มนี้นะฮะ ซึ่งเอกสารนะฮะ เราจะต้องมีเอกสารตรวจโควิดนะครับ ซึ่งเราได้มาแล้ว เอกสาร COE นะฮะ Certificate of Entrance นะครับ ซึ่งออกให้โดยกงสุลนะที่นี่เพื่อที่จะเข้าประเทศไทยนะครับ แต่ตอนนี้เอกสารที่เราต้องเตรียมต้องมีทั้งหมดนะฮะ ไม่งั้นเขาไม่ให้เราขึ้นเครื่อง เราก็จะมาที่ Lounge กัน ซึ่ง Lounge Etihad นะครับผม ตอนนี้ยังปิดอยู่นะ ที่สนามบิน JFK นิวยอร์กนะฮะ เราจะต้องไปใช้ Lounge ของ Swiss Air แทนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า Lounge ของ Swiss จะเป็นยังไงที่นิวยอร์กครับ มาถึง Swiss นะครับ เข้ามาถึงนะครับที่ Lounge นี้นะครับ ก็จะมีแค่ snack เล็กๆนะครับ เป็นขนมแบบนี้ เครื่องกาแฟก็ปิดนะครับ น้ำอัดลม น้ำเปล่า มีแค่นี้เลยนะครับ ไม่มีอาหารบริการนะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าซัพพลายเออร์คือไม่ได้มาส่งเลย น่าจะเป็นแบบนี้อีกหลาย week อยู่นะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมถึงไม่มีเลยเนี่ยนะครับ ไม่มีคน ไม่มีคนเลย ทั้ง Lounge นะครับ เท่าที่ผมเข้าใจนะครับ ที่ Terminal 4 เนี่ย น่าจะมีเหลือแค่ Lounge นี้ Lounge เดียว ที่เปิดบริการนะ เนี่ย เรานั่งกันส่วนตัวมาก
A few moments later.
ซึ่งพอมาถึง gate นะครับ ก่อนที่จะขึ้นเครื่องเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ ร้านเนี่ยก็เปิดบ้างปิดบ้างนะครับ สลับกันไปนะครับ ส่วนคนที่จะรอขึ้นเครื่องเนี่ย บอกเลยว่าถือว่าน้อยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึง A5 นะครับผม A5 ไม่ใช่เนื้อนะครับ <laughs> นี่คือ gate ครับผมที่จะไปจากนิวยอร์กอาบูดาบีครับผม flight นี้ 13 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ไปดูกันว่าบนเครื่องมีอะไรรอเราอยู่ และนี่ก็เป็นที่นั่งของคุณมิวกี้นะครับ กลับบ้านแล้ว <laughs> ส่วนนี้เป็นที่นั่งของผมนะครับ ซึ่งที่นั่งก็จะเป็นแบบซิกแซกนะครับ นั่งสลับกันแบบนี้นะฮะ กับ Dreamliner 787 ของ Etihad นะครับ นี่คือรายละเอียดของ flight แล้วนะครับ ซึ่งทุกอย่างที่หน้าจอสามารถเลือก control ได้จากรีโมทนี้นะครับ หรือว่าจากหน้าจอรวมถึงนะครับ เราก็จะมีสายชาร์จนะ USB ถึง 2 ช่องตรงนี้ และก็ยังมีอีก 1 ช่องเสียบนะครับ ซึ่งเป็นปลั๊กเสียบไปแบบนี้ได้เลย เพื่อที่จะชาร์จแบตนะครับ ซึ่งหน้าจอเนี่ยนอกจากเราจะเลือกหนังเลือกทีวีได้แล้วเนี่ยนะครับ เราก็ยังสามารถดูได้ว่าอาหารและเครื่องดื่มนะฮะเสิร์ฟอะไรบ้าง นี่เราก็เลือกได้เลยนะฮะ ยาวๆนะครับอีก12ชั่วโมงกว่า นี่นะครับแล้วก็ก่อนเครื่องออกนะครับ เป็นเหมือนธรรมเนียมครับผมสักหนึ่งแก้ว ส่วนนี้คือเมนูนะครับถ้าใครที่ดูตั้งแต่ตอนที่ขามานะครับจะสังเกตว่า wine list เปลี่ยนแล้วนะฮะว้าว และอาหารนะครับบน flight นี้ก็จะมีมื้อใหญ่ให้2มื้อนะครับตามนี้เลย ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับแสดงว่าเขาก็ใส่ใจนะทั้งเมนูของ wine list ทั้งเครื่องดื่มแล้วก็อาหารนะครับกับสถานการณ์แบบนี้นะฮะได้แบบนี้ก็ผมก็ถือว่าสุดยอด Cheers ซึ่งที่นั่งนะครับก็จะค่อนข้างเหมือนกับ flight ที่มานะครับซึ่งสามารถดูได้นะครับรีวิว flight กรุงเทพไปไมอามี่นะ และสำหรับตอนนี้นะฮะผมต้องตรวจเทปนะครับก่อน on air เลยจะลองใช้ดูนะฮะ Wi-Fi สรุปนะครับซื้อ plan 29.9 นะครับก็คือประมาณเกือบเกือบ1,000 บาทนะครับนี่ ใช้ได้ภายใน 24 ชั่วโมง 300 เมกแต่ข้อดีก็คือเราสามารถใช้ต่อกันได้นะครับสมมุติว่าจบ flight นี้แล้วไปขึ้นเครื่องอีก flight หนึ่งนะฮะเราใช้ต่อกันได้ถ้าเน็ตยังเหลือนะ มาดูกันว่าเน็ตจะ call ได้ไหมนะฮะได้ไหมได้ไหม เอ้ย ได้อยู่
A few moments later.
โอ้โห ผ่านไป2 นาทีหมุนไม่ไปเลยดูแล้วไม่น่าจะ work พิมพ์สั่งงานลูกน้องดีกว่า และนี่ก็คืออาหารมื้อแรกของผมนะครับบนเครื่อง Etihad ขากลับ สั่งเป็น beef tenderloin หรือว่าสันในนะครับซึ่งสายการบินอาหรับเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็จะมี พวก starter appetizer ต่างๆนะครับเป็นสไตล์ของอาหรับของเขาก็จะมีขนมปังนะครับมาให้แล้วก็อันนี้เป็นของหวานน่าจะเป็นสายพุดดิ้งนะ และกับสเต็กเนื้อวันนี้นะครับผมก็ ลองตัวนี้เป็นชีราสนะฮะ จะถึงแล้วนะครับอีก1 ชั่วโมงแต่ดูอากาศที่อาบูดาบี 45 องศา โอ้ อะไรกันนี่ โอ้โหทะเลทรายสุดลูกหูลูกตาเลยนะ มีโอกาสเดี๋ยว Dan Neramit จะพามานะฮะไปลุยทะเลทรายกัน หลังจากเดินทางมานะฮะ 12 ชั่วโมงกว่าบนเครื่องนะ ไม่รวมกับเวลาที่รอนะฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินอาบูดาบี และตอนนี้เราต้องรอเครื่อง อีก 9 ชั่วโมงที่สนามบินนะ แล้วก็บินต่ออีก 6 ชั่วโมงกว่า
Okay.
โอ้ยทำไมหนทางมันยาวนานขนาดนี้ เอาไปดูกันว่า 9 ชั่วโมงตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นที่สนามบินนะฮะ ก่อนที่จะเดินทางกันต่อ ทำอะไรครับ
มันเครียดมันงอนสามีด้วย แล้วมันก็ว่าง9 ชั่วโมง
สามีด้วย
วันนี้พี่แดนนี่ต้องช้อปปิ้งทุกอย่างตามใจกี้ กี้อยากซื้ออะไรพี่แดนนี่ต้องซื้อให้ทุกอย่าง ทุกอย่าง
ที่อาบูดาบีนี่คือร้านค้านี่เปิดทุกอย่างเลยนะฮะ ถึงแม้คนจะน้อยนะ แต่เขาก็เปิดทุกอย่างจริงๆ อูฐตัวเดิมกลับมาแล้ว ฮัลโหลอูฐ <laughs> และอย่างแรกนะครับที่มาถึงลาวส์ก็คือ อยากจะอาบน้ำมาก นี่คือห้องอาบน้ำของเขานะครับ ผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ
A few moments later.
สดชื่น สดชื่นมากๆ โอ้โห10 กว่าชั่วโมง แต่เพื่อนๆนะลองสังเกตดูนะ นี่ผมถ่ายให้ดูในกระจกเลย เห็นไหมฮะ เนี่ยมีสิวอะเม็ดเบลเลอร์เลยอะดูดิ ซึ่งจริงๆเนี่ยตัวผมอะเป็นคนไม่ค่อยมีสิวสักเท่าไหร่ แต่พอเจออากาศเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนนะพักผ่อนอาจจะไม่พอเนี่ยขึ้นมาดูดิโหเครียดเลย ผมเลยต้องขอจากน้องนัทแล้วก็น้องแนนนะ เห็นเขาพกตัวนี้มาต่างประเทศแล้วดูดิ ซองมันแบบเหมาะกับการพกพามากอะ่ะ นี่คือ Clear Nose นะฮะ เป็น Acne Care Solution Serum Acne Care ก็คือบอกเลยตามชื่อว่าดูแลปัญหาเรื่องสิวนะฮะ บูสต์ผิว ลดสิวรอยสิวหน้าใส วิธีใช้ทา Clear Nose Acne Care Solution Serum ให้ทั่วใบหน้าและลำคอ เน้นบริเวณที่เป็นสิวหรือรอยสิวเป็นพิเศษ ใช้เป็นประจำอย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง อ่ะ ได้ เดี๋ยวผมใช้ครั้งแรกก่อนตรงนี้นะฮะ และเดี๋ยวก่อนขึ้นเครื่องเนี่ย ซึ่งตอนนี้เหลือเวลาประมาณ 8 ชั่วโมง เดี๋ยวผมจะใช้อีกครั้งหนึ่ง และบนเครื่องผมจะลองใช้อีกทีหนึ่ง เอาให้รู้แล้วรู้รอดกันไปว่ามันยุบหรือไม่ยุบฮะ บำรุงได้ทั้งหน้าแต่ให้แบบโฟกัสตรงที่เป็นรอยสิวหรือว่ามีสิวเกิดขึ้น หลายชั่วโมงผ่านไปใกล้จะถึงเวลาขึ้นเครื่องแล้วนะฮะ เราก็จะมาลองอีกสักครั้งนี่ แต้มอีกสักครั้งนะฮะ เน้นๆเลย มีสิวแสดงว่าเรายังวัยรุ่นอยู่ <laughs> ไม่รู้รู้สึกไปเองหรือเปล่านะเหมือนแบบมันยุบยุบลงนิดนึงนะจากตอนแรกนะเพื่อนๆว่าไง เนี่ยผมว่ามันยุบยุบลงนิดนึงนะซึ่งเดี๋ยวผมนะจะลองดูบนเครื่องอีกครั้งหนึ่งอ่ะพร้อมเดินทางต่อแล้วนะฮะอ่ะไปลุยกันครับใกล้เวลา boarding แล้วนะ เราก็มาถึง flight นี้แล้วกลับบ้าน นี่นะฮะ เครื่องบินส่วนตัวนะครับ
ดิฉันเหมาล
ดู จ๊ะเอ๋
กลับบ้านแล้ว กลับบ้านเหมือนไม่ได้กลับอ่ะ เพราะว่าไม่ถึงบ้านต้องไปอยู่ที่อื่นอีก14
ทำไม
วัน แต่เราฉีดวัคซีนแล้วนะ มีใบรับรอง
และขากลับนะครับเราก็เป็น flight คู่กันตรงกลางนะฮะ ข้างหลังตรง Eco เนี่ยมีประมาณแค่ประมาณ10นะส่วน Business เนี่ยมี5ก็คือว่ามีเรา4แล้วนะแล้วก็มีผู้โดยสารอีก1คนที่บินมาจากอเมริกาแล้วก็มาต่อเครื่องที่นี่เข้าไทยเหมือนกันนะครับไปดูกันว่า flight นี้จะเป็นยังไงนี่ และ flight นี้นะครับสั้นๆ6ชั่วโมง นิดๆเขาก็จะเสิร์ฟอาหารหลักแค่มื้อเดียวนะครับ ก่อนลงก็จะเสิร์ฟเป็นชากาแฟ
5 hours later.
flight นี้ใกล้จะถึงแล้วนะครับนี่ผมอยากจะให้ดูโอ้โหเฮ้ย หัวมันออกมาแล้วอะ เฮ้ยนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย Amazing มากๆเลย นี่นะ Clear Nose นะโอ้เอาอีกทีนึงข้อดีคืออะไรไหมผมไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะที่แบบเคยใช้แบบพวกเจลแต้มสิวหรือว่าอะไรที่มันแต้มสิวอ่ะมันจะแสบมากยิ่งถ้าแบบเป็นหัวแบบนี้แล้วนะทาไปเนี่ยหน้าโอ้โหสะท้านเลย แต่เนี่ยคือมันมีความแบบนุ่มๆอ่ะ เนี่ย แล้วก็ทาได้นะทาบางๆทั่วหน้าได้เลยนะบำรุงไปด้วย แล้วซองหนึ่งอยากจะบอกว่าใช้ได้เยอะมากนี่ซองแรกนะฮะแกะมาเนี่ยขอมาจากน้องนัทน้องแนนเนี่ยนะ49 บาท โอ้ เฮ้ยจริงไหมเนี่ย49 บาท มื้อเล็กๆนะครับก็จะมีครัวซองอยู่ในนี้ลาเต้นี่แล้วก็โยเกิร์ตและก่อนเครื่องลงนะฮะเขาก็จะเอา แบบฟอร์มนี้นะครับมาให้นะครับเพื่อที่จะกรอกตอนที่เข้าประเทศซึ่งเอกสารที่จะต้องเตรียมขาเข้านะครับอันนี้คือใบตรวจโควิดนะครับแล้วก็ใบนี้นะฮะ อันนี้คือ COE นะครับ Certificate of Entry อันนี้ก็ต้องมีนะฮะ แนะนำว่าควรจะปริ้นออกมาเป็นใบแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ใบจองโรงแรมนะครับ confirmation จากโรงแรม
1 hour later.
เย้ มาถึงแล้วนะครับ กลับสู่เมืองไทย แต่ยังไม่ได้กลับบ้าน นี่คือสุวรรณภูมิตอนเราลงเครื่องนะฮะ นี่ จะเป็นเก้าอี้เรียงแบบนี้เลยนะฮะนี่นะฮะ ก็เป็นเอกสารนะฮะที่เราเตรียมกันไว้นะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าเรามีบัตรวัคซีนแล้ว เราจะได้ลดการกักตัวไหมนะฮะ ลดไหมฮะ ไม่ได้ช่วยเลย มือสั่นเลยมือสั่น เอกสารมาแล้วนะครับ ก็ไปด่านต่อไป ปึ๊บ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 เวสทีนครับ ผ่านด่านจากเจ้าหน้าที่กรมสาธารณสุขนะครับ ก็มาด่านต่อไป อันนี้เขาก็เก็บเอกสารบางส่วนไปแล้วนะฮะ ส่วนเอกสารที่เหลือเนี่ยก็เตรียมไว้แล้วก็อยู่ตรงนี้กัน เย้ คนไทยปะครับ คนไทย <laughs> เสร็จนะฮะ เราก็มารับกระเป๋าครับผม สุวรรณภูมิไป ขั้นตอนสุดท้ายนะฮะ เราก็จะต้องใส่ลงกล่องนี้นะครับ แล้วก็เดินออกไปนะครับไป ล้างมือด้วย ปั๊บโอเค อ้าวจบคลิปนี้แล้วนะครับ ยังไงเดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับ ว่าเราต้องกักตัวอีก 14 วันจะเป็นอย่างไร และเดี๋ยวจะรายงานให้ดูด้วยนะฮะ ตอนท้ายว่าสิวของผมเนี่ย มันเริ่มลดแล้วเห็นไหมเดี๋ยวเราดูกันต่อนะว่าจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะผมเชื่อว่าน่าจะมีประโยชน์นะกับหลายๆคนที่กำลังเดินทางกลับไทย หรือว่าวางแผนที่จะเดินทางไปต่างประเทศ หรือเดินทางกลับเข้ามาประเทศไทยนะครับ วันนี้ Dan Neramit ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ตื่นเช้ามานะ อยากให้เพื่อนๆดูนะ ดูดิ แทบจะหายแล้วอะ เหลือเป็นแบบจุดนิดเดียวเองอะมาทาต่อดูแบบนี้นะ ภายในวันนี้ผมว่าหายแน่ ล้างหน้าเสร็จนะฮะ ก็อีกสักทีอีกสักทีนี่ clear nose ผมว่าวันเนี้ย เราขาดกัน <laughs> ปัญหาสิวนะ นี่ clear nose ดูดิ รู้เรื่อง